รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ในวันนี้ครับพาคุณผู้ชมลงพื้นที่มาอยู่ที่อำเภอยี่งอจังหวัดนราธิวาสครับทราบมาว่าที่นี่นะครับมีกลุ่มวิสาหกิจชุมชนนะครับที่รวมกลุ่มกันนะครับเพื่อที่จะทำการเกษตรแบบผสมผสานนะครับในเนื้อที่แค่หนึ่งไร่เท่านั้นนะครับและสามารถที่จะสร้างรายได้ให้กับเกษตรกรนะครับรวมไปถึงสมาชิกกลุ่มได้เป็นกอบเป็นกำครับและที่สำคัญครับในวันนี้เราจะได้เห็นถึงกระบวนการวิธีการในการเลี้ยงชันโรงนะครับซึ่งเป็นผึ้งจิ๋วมหัศจรรย์ที่สามารถที่จะสร้างงานสร้างรายได้ให้กับคนในพื้นที่ตรงนี้อย่างมากมายเลยทีเดียวครับส่วนเรื่องราวจะมีความน่าสนใจอย่างไรนั้นเราไปติดตามได้จากรายการในวันนี้ครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับเราจะมาพูดคุยกับอีกหนึ่งเกษตรกรต้นแบบนะครับหรืออย่าง smart farmer ในพื้นที่ตำบล
ยี่งออำเภอยี่งอครับ
ยี่งออำเภอยี่งอจังหวัดนราธิวาสครับนายมูฮัมหมัดซัมซุดิน
เซนมานครับ
เซนมานะครับซึ่งเป็นอย่าง smart farmer ในพื้นที่ตรงนี้ครับพูดถึงที่มาที่ไปของการจัดตั้งกลุ่มและก็การเริ่มต้นในการที่จะปลูกพืชแบบผสมผสานในพื้นที่ของเราครับมีความเป็นมาเป็นไปยังไงครับ
เดิมแล้วผมทำอาชีพเกษตรกรเนี่ยเป็นลักษณะเกษตรกรแบบ เกษตรผสมผสาน
อืม
มีหลายๆชนิดมีทั้งยางพารามีทั้งลองกองมีทั้งทุเรียนมะพร้าวแล้วก็เงาะ
ครับผม ครับ อ๋อ
หลังจากที่ทำเกษตรมาประมาณสัก สิบกว่าปีเนี่ย
ครับ
คือเขาเรียกว่าไม่สามารถ มีรายได้เพียงพอ
อื
ต่อการดำรงชีพ
ม ครับผม
ก็เลย เสาะแสวงหา กิจกรรมที่ไม่ต้องทำลายกิจกรรมที่เราทำอยู่แล้ว
ครับ
เป็นการเพิ่มกิจกรรมเป็นการเพิ่มรายได้ช่องทางหนึ่งมีความโชคดีก็คือว่ามีอยู่วันหนึ่งได้พบชันโรง
อืม
ชันโรงอยู่ในกล่องเก็บของ กล่องเก็บของตัวนี้เนี่ย
อืม
คือเราเกิดไอเดียที่ว่าอย่างที่ภูมิปัญญา โบราณเขาว่าถ้าเป็นน้ำผึ้งเนี่ยเขาจะเอาน้ำผึ้งมาทานเพื่อเป็น บำรุงสุขภาพ
ครับ
แต่ถ้าชันโรงคนโบราณเขาจะเอาน้ำผึ้งชันโรง มาทำเป็นยาเพื่อรักษาโรค
อืม ครับผม
คำที่ว่าทานเพื่อเป็นยารักษาโรคเนี่ยก็เลยเกิดไอเดีย
ครับ
ที่น่าจะ เป็นกิจกรรมกิจกรรมหนึ่งที่สามารถ เพิ่มมูลค่าให้กับอาชีพเกษตรกรเราต่อไปได้ครับ
ครับผม ตอนนั้นประมาณปีไหนได้ครับที่เราเจอ นี่เป็นกล่องที่เราเจอครั้งแรกเลย
ครับผม
นะครับ ประมาณปีช่วงช่วงปีไหนครับ
กล่องใบนี้ผมเจอประมาณตอนปลายปลายปีห้าแปดเนี่ย
ก็คือในนี้เป็น
เป็นเป็นกล่องเก็บของ
เก็บของธรรมดาทั่วไปแล้วก็มี
ครับเก็บของธรรมดาทั่วไป
มีชันโรงมา
มีมีชันโรงมาทำรังอยู่ในกล่องนี้
อ๋อครับผม
ครับผม
ก็เลยเกิดไอเดียปิ๊งขึ้นมา
ใช่หลังจากที่ถามว่าไอ้ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวอะไร
ว่า ครับ
เมื่อก่อนไม่ทราบด้วยซ้ำว่าไอ้ตัวแมลงตัวเล็กเนี่ยชื่อชันโรง
ครับ
ก็เลยทำการศึกษา
อืม ครับผม
ทำการศึกษาอยู่ประมาณสองปี
ครับ ศึกษาจากไหนบ้างครับ
ศึกษาก็คือเราศึกษา ลักษณะที่มันอยู่ตามธรรมชาติ
อืม
ลักษณะ ระบบนิเวศที่มันอยู่
ครับผม
แล้วก็ศึกษาโดยที่ว่า ไม่ได้ หาไม่ได้ปรึกษาคนอื่น
อืม
ไม่ได้หาข้อมูลจากจากที่อื่น
ครับ
คือเราศึกษาคือศึกษา ทรัพยากรที่มีอยู่แล้วในพื้นที่
ในพื้นที่บ้านเรา
อ่าฮะในน้ำมันเรา
ครับผม ด้วยความที่พื้นที่ เอ่อติดกับเทือกเขาบูโดด้วย
ใช่ครับ
ก็เลยเต็มไปด้วยความอุดมสมบูรณ์ของธรรมชาติและก็สิ่งแวดล้อมเนี่ยทำให้เป็นที่ชอบของผึ้งจิ๋วอย่างชันโรง
ความอุดมสมบูรณ์ของธรรมชาติ ของ อย่างชันโรงครับ
มาทำรังอย่างมากมาย
อ่าฮะ
ในพื้นที่ตอนนี้เนี่ยมีในในไร่ของเราเนี่ยมีทั้งหมดกี่กล่องครับกี่รัง ชันโรง
ตอนนี้ขั้นต้น ในกลุ่มกลุ่มวิสาหกิจชุมชนที่ได้จัดตั้งมาระยะประมาณปีกว่าเนี่ยตอนนี้มีสองร้อยกว่ารังแล้ว
อ่าแล้วนี่ก็มาถึงรังของชันโรงแล้ว
ครับผม
นะครับผมในพื้นที่อ่าของเราเนี่ยมีชันโรงกี่ชนิดครับ
อ่าขั้นต้นตอนนี้มีอยู่แปดชนิดครับ
แปดชนิดด้วยกันมีชนิดอะไรบ้าง
ตัวเล็ก ชนาชนโรงบ้านสี่สายพันธุ์
ครับ
แล้วก็ตัวใหญ่อีกสี่สายพันธุ์
อืม
ตัวเล็กก็มีสายพันธุ์ขนเงิน
ครับ
สายพันธุ์ถ้วยดำ
ครับ
สายพันธุ์ซุปเปอร์จิ๋ว
อืม
แล้วก็สายพันธุ์หลังหลังลาย
ครับผม
อยู่ในตระกูลพวกสายพันธุ์ตัวเล็ก
ครับ
ให้รสชาติของน้ำผึ้งหวานอมเปรี้ยว
อืม
ส่วนตัวใหญ่ที่เราเห็นอยู่เนี่ยเป็นสายพันธุ์บาการี เป็นจำพวกชันโรงตัวใหญ่หรืออีกชื่อหนึ่งเขาเรียกชันโรงป่า
อืมครับผม
แต่ คือชันโรงเนี่ยไอ้ต้นนี้เนี่ย ต้นไม้ที่เราได้จากการที่มันลมพายุปาบึกพัด
ครับ
ทำให้ต้นไม้ต้นนี้ล้มทับบ้านชาวบ้าน
ครับผม
เมื่อชาวบ้านทราบว่า ต้นไม้ต้นนี้เนี่ยมีชันโรง
ครับ
ก็เลย ชาวบ้านช่วยตัดเอามาให้
อ๋อ ครับ
คือในชุมชนตอนนี้ผมเผยแพร่ลักษณะคือว่าอย่างที่บอกคือเราเลี้ยงชันโรงเชิงอนุรักษ์
ครับ
แล้วก็ได้จากอาชีพจากการอนุรักษ์ชาวบ้านก็เลยให้ความร่วมมือ
อืม
ให้สายพันธุ์ชันโรงมา คือลำนี้ต้นนี้ได้จากอย่างที่บอกคือต้นไม้ที่จะเป็นต้องโค่น
ครับ
คือมันล้มถูกพายุพัด
อืม
แล้วก็ทับบนชาวบ้านแล้วก็มาเลี้ยงไว้
อืม ครับผม
เดี๋ยวผมจะลองเปิดให้ดูนะครับ
อยากดูว่ามีอะไรได้ครับได้ครับ
คำว่าชันโรง เป็นคำควบรวม
ครับผม
มาย่อมาจากคำว่าชนชั้นชั้น
อืม
มาจากคำว่าโพรง
ครับ
มารวมกันเป็น
ชันโรง
ชัน โรง
อ๋อ ครับผม
คือคือนิสัยหรือว่า เขาเรียกว่าวัฏจักรของชันโรงเนี่ยมันจะมี ตัวดักแด้
ครับ
ตัวอ่อนชันโรงงาน ชันโรงยามมันจะมีชนชั้นของมันมันก็มันก็เลยเป็นชื่อที่มาที่ไปว่าชันนะ
ครับอ๋อ โรงอืม
โรง คือชันโรงมันจะอยู่ในโพรง
ครับ
เขาเอาควบรวมคำว่าชนะกับโพรงมารวมกันก็เป็นชันโรง
อืม เอาไปดิ่งเรามาดูอีกหนึ่งรังนะครับ
ครับผม
รังนี้นี่มีน้ำหวานแน่นอน
มีน้ำหวานแน่นอนครับเพราะว่า
แต่ว่าเห็นเห็นว่าเป็นเป็นพันธุ์ที่ดุ
พันธุ์ที่ดุ
นี่พันธุ์อะไรครับอันนี้
ดุ ไอ้นี่พันธุ์อิตามาครับ
อิตาม่าอ่าพันธุ์ชื่อชื่อพันธุ์นี่เป็นญี่ปุ่นหรือเปล่าครับหรือ
อ่าฮะ อ่านักวิทยาศาสตร์เขาตั้ง
อ๋อนักวิทยาศาสตร์เขาตั้งโอเคครับเดี๋ยวให้ไปดิ่งเปิดเลยนะครับว่าข้างในเป็นแบบไหนนะฮะ
ครับผม ครับ
อันนี้อยู่เป็นกองทัพเลยนะครับ
ต้องถอย ใช่
อ่าเดี๋ยวเตรียมตัวถอยนะครับ
รังรังรังนี้ยังไม่ได้เริ่มเก็บผลผลิต
อ๋อครับผม อันนี้เป็นครั้งแรกของในการเก็บผลผลิตใช่ไหมฮะ
อ่าครับผมยังมันมันช่วงนี้มันไม่สามารถเก็บผลผลิตได้ช่วงหน้าฝน
อ่ะ ครับผม เราต้องถอยนะครับ
ก็เดี๋ยวต้องก็ต้องถอยด้วย
เพราะว่า
มันมันดุ
ดุมากนะครับ พันธุ์อิตาม่านะครับ
คือตอนนี้คือถือว่าเป็นความโชคดีของเกษตรกร
ครับ
เริ่มมี งานวิจัยหลายๆภาคส่วนทั้งมหาวิทยาลัยเอง
อืม
ทั้งผู้รู้ หลายๆองค์กรเอง
ครับผม
มาทำการวิจัยข้อดีของน้ำผึ้งชันโรง
เออ
ข้อดีของการเลี้ยงชันโรงในเพิ่มในสวน
ครับผม
ครับผม ก็ต้องขอขอบคุณหลายๆภาคส่วนที่ ช่วยพัฒนา อาชีพให้เกษตรกร
อืม
อีกช่องทางหนึ่ง
ครับผม
คือเป็นตัวการันตีว่า อนาคตเนี่ยชันโรงสามารถเป็นอาชีพ
อืม
ที่มันเขาเรียกว่ายั่งยืนได้
ครับผม โอเคเนี่ยเห็นว่า
เริ่มเริ่ม
เริ่มหมดแล้วนะครับ
เริ่มหมดแล้ว อย่างกระเป๋ากลมๆ ก็เป็น กระเป๋า ที่ทำมาจากพระพุทธชันยาง
ครับ
แล้วก็ ชันโรง งานจะมาทำ กระเป๋าน้ำหวาน
ครับผม
อ่าแล้วก็จะเอามันจะเอาพอทำกระป๋องน้ำหวานเนี่ยมันจะเอาน้ำหวานมาใส่ในถ้วย
อืม
คือทำไมเขาว่าทำไมความแตกต่างของชันโรงกับผึ้งมันแตกต่าง
ครับ
แตกต่างที่ว่า ชันโรงเนี่ยมันจะเอาน้ำหวานมาตั้งในกระป๋องน้ำหวาน
อืม
ที่ทำมาจากพระพุทธชันยาง
ครับผม
เขาเรียกว่าเกิดการหมักบูด ระหว่างน้ำผึ้ง กับพระพุทธชันยางทำให้คุณค่าของน้ำผึ้งชันโรงมีความแตกต่างออกไปกับกับผึ้ง
ครับ โอ้
มีงานวิจัยหลายๆภาคส่วน
ครับ
ยืนยันแล้ว
ยืนยันมา
ครับครับผม
ครับผม เดี๋ยว เจาะ น้ำหวานได้ไหมครับ
เจาะน้ำหวานปกติถ้าเราเก็บผลผลิตเนี่ย จะเก็บดูกับเครื่อง แต่ช่วงนี้มันช่วงหน้าฝนไม่สามารถเก็บผลผลิตได้เราต้องเก็บเป็นอาหารให้มัน
ครับ อืม
เก็บเป็นอาหารให้ ตัวอ่อนมันให้มัน
ครับ
เพื่อเพื่อความมีชีวิตของมันช่วงนี้แต่หลังจากนี้ประมาณสองเดือนหรือสามเดือนเนี่ยก็สามารถเก็บผลผลิตได้
ก็คือช่วงนี้หน้าฝนคือยังไม่สามารถจะเก็บได้
ไม่ยังไม่สามารถเก็บผลผลิตได้ใช่
อ๋อ ครับผม
อย่างอย่างที่เห็นไอ้กลมๆตรงนี้
ครับ
ก็เป็นกระป๋องน้ำหวานเนี่ยเดี๋ยวผมจะลองดูว่า
นี่ ครับ
มันจะอยู่ลักษณะยังไงนะครับ
อ๋อ
ผลผลิตชันยางอย่างถ้วยนี้เป็นถ้วยที่ยังทำโครงสร้างถ้วยยังไม่เสร็จอย่างอย่างถ้วยนี้
กลม ไม่เสร็จ ตัวเอง
มันเอาน้ำผึ้งมาใส่ในถ้วยเต็มแล้ว
ครับ
มันก็ทำทำการปิด เพื่อเป็นเสบียงให้กับตัวอ่อนมัน
อ๋อ ว้าว มหัศจรรย์มากครับ
วิธีการผลิตแล้วก็เจาะ ใช้
เห็นเขาห่วงนะครับนั้น
อ่ากูหวง
เขาเฝ้าเฝ้ารังของตัวเอง
เจาะเมื่อเราเจาะเนี่ยก็จะก็จะก็จะเจอ
ว้าวนี่ก็จะเป็นน้ำหวาน
ก็จะเจอก็จะเจอน้ำหวานครับใช่
อืม อืม
ดูที่หมดถ้วยนะครับยังมีอีก
หมดยังครับ
อ่าหมดแล้ว
เหมือนกล่องนม อื้อหือคุณผู้ชมครับ เนี่ย เป็นน้ำหวานของ
รสชาติ
หวานมากแล้วก็ หอม
หอม
อร่อยมากครับ เดี๋ยวให้คุณผู้ชมได้ชิมกัน
ได้ได้
ชิมชิมยังไงได้บ้างนี่เดี๋ยวให้ให้ส่งไปส่งไปในกล้องเลยกัน
อ่าฮะยังยังยังมียังมีหลอดอีกครับ
<laughs> ครับผม อื้อหือมันจะออกเปรี้ยวๆด้วยนิดหน่อย
ใช่
หวานอมเปรี้ยว
คือเปรี้ยวเนี่ยมันจะเกิด
มันเกิดจากอะไรครับ
เกิดการหมักบูดของน้ำผึ้งกับโพรโพลิส
อ๋อ อันนี้คือเรากินของบูดเข้าไป
มันจะช่วยล้าง
อ๋อช่วยล้าง
ใช่ใช่
อ๋อครับผม
อ่า
ก็คือบอกได้คำเดียวว่า ฟินมากนะฮะอธิบายไม่ถูกจริงๆ
อ่าฮะ อ่าฮะ
เวลากินเข้าไปแล้วมันจะมีความหวานหวานมากๆ แล้วก็อมเปรี้ยว แล้วก็หอม
ใช่
เรียกได้ว่าเป็น เอ่อแมลงมหัศจรรย์เลยทีเดียว
ใช่
อย่างชันโรงเนี่ยนอกจากที่รังของมันที่แบบ แปลกตาไปจากชาวบ้านแล้วเนี่ย
แปลกตา
รายได้ของมันก็มหาศาลเลยก็ว่าได้
ตอนนี้ผลผลิตไม่เพียงพอต่อความต้องการของตลาด
ว้าว
<laughs> ผลิตเท่าไหร่ก็ไม่พอ
ครับผม นี่แหละครับ มหัศจรรย์ของชันโรงครับ สำหรับรังของผึ้งชันโรงเองเบดิงก็ได้ทำเองเหมือนกัน
ครับผมทางกลุ่มก็มีวางจัดจำหน่ายกล่องเปล่าด้วย
อ๋อได้ อ๋อครับผมแต่ที่นี่คือทำเองเลย
ครับผม ทำเองเลยด้วยครับ
ครับผมก็นำเอ่อตัวชันโรงเข้าไปยังไงบ้างครับ หรือว่าเป็นการล่อยังไงฮะ
อ่ากล่องนี้กล่องนี้ได้สายพันธุ์มาจากการแยกขยาย
อ๋อแยกขยาย
อ่าแยกขยายสายพันธุ์ใส่ในกล่อง
อ่า
ก็ในกล่องนี้น้ำผึ้งและตัวก็มีพอประมาณแล้ว
ครับ
ประมาณสักปีหน้าหรือกลางก้ลางปีเนี่ยก็สามารถเก็บผลผลิตได้แล้ว
โอ ครับผม
ครับผม
อันนี้เป็นไข่หรือว่าอะไรครับ ผมฝั่งสีเหลืองๆอ๋อ
ข้างฝั่งนี้จะเป็นไข่สีอ่อนจะเป็นไข่แก่
ครับ
สีแก่จะเป็นไข่อ่อน
อ๋อ
ในรังนี้ถ้าจำนวนเนี่ยหลายน่าจะเป็นหลายพัน
อืม
หลายพันตัว
ครับ เยอะมากครับคุณผู้ชมครับ
เยอะมากครับ
อย่างตอนนี้คือเรากำลังเพาะอยู่ ยังยังไม่ได้ไปตั้งในสวนของเรา
ใช่ คือระบบนิเวศรัศมีทำกินของตัวเล็กเนี่ยรัศมีมันสามร้อยเมตร
ใช่ไหมฮะ ครับ
เราตั้งตรงนี้ก็สามารถไปเก็บผลผลิตในสวนของเราได้แล้ว
อ๋อครับผม
ครับผม
ค่ะสำหรับในส่วนของ กลุ่มวิสาหกิจชุมชนนี้ที่นำโดยนายมูฮัมหมัดซัมซูดินเซนหมานะคะหรือที่เราเรียกกันว่าแบดินนะคะก็เนื่องจากว่า ทางสำนักงานเกษตรอำเภอนะคะเล็งเห็นถึงความสามารถความพยายามของแบดินนะคะที่ ในการทำการเกษตรแบบผสมผสานแล้วก็เลยมาให้แบดินเนี่ยค่ะได้เป็น เกษตรกรปราดเปรื่องของสำนักงานเกษตรอำเภอยี่งอนะคะเพราะว่าเห็นถึงความสามารถเฉพาะตัวของเบดินในส่วนของการที่เป็นผู้ประกอบการทำการเกษตรสมัยใหม่นะคะเป็นคนที่ยอมรับเทคนิควิธีการใหม่ๆแล้วก็มีความสามารถในตัวเองที่จะสามารถเป็นเกษตรกรต้นแบบให้กับพี่น้องเกษตรกรได้นะคะในส่วนนี้สำนักงานเกษตรอำเภอก็เลยเข้ามามีส่วนช่วยในการสนับสนุนสร้างแนวคิดนะคะให้กับเบดินแล้วก็นำเบดินไปพัฒนาศักยภาพแล้วก็ จัดตั้งให้สร้างเครือข่ายเพราะว่าเราทำการเกษตรเดี๋ยวนี้สมัยนี้ทำคนเดียวก็จะไม่สามารถอยู่ได้เนาะก็เราก็จะสร้างเป็นกลุ่มเครือข่ายแล้วก็ให้มาเป็น จัดตั้งเป็นกลุ่มวิสาหกิจชุมชนที่มาพัฒนาท้องถิ่นได้กลุ่มนี้ค่ะจากเดิมที่เป็นแค่เพียงเกษตรผสมผสานเนาะเพราะว่าเราก็ในส่วนที่พอมาเป็นเป็นเกษตรเชิงเดี่ยวแล้วเราก็มาส่งเสริมให้เป็นเกษตรผสมผสานอีกหนึ่งช่องทางให้เขาเลือกนะคะก็จากการที่มีแค่รายได้จากรายเดือนรายปีที่แค่ เป็นได้จากมูลค่าจากผลผลิตที่ได้รับเนี่ยค่ะเราก็มาส่งเสริมเพิ่มเติมให้อีกหนึ่งตัวเลือกก็คือเหมือนอย่างที่บดินมาริเริ่มแล้วก็สร้างก็คือชันโรงก็จะเป็นตอนนี้จากที่แค่รายได้เดือนละปีละแสนกว่าบาทเนาะพอได้มีตัวนี้เข้ามาแล้วก็จากการที่เปิดช่องทางการตลาดให้คนได้รู้จักและรับรู้ก็สร้างอาชีพเสริมให้เพิ่มรายได้ให้กับพี่น้องในกลุ่มเพิ่มมากขึ้นก็คิดว่าจากแค่ปีละแสนกว่าบาทก็เพิ่มเป็นสามแสนกว่าบาทจาก ผลผลิตที่ได้แล้วก็จากชันโรงที่มาเพิ่มแล้วคิดว่าต่อไปก็จะมีเพิ่มเติมในส่วนของการท่องเที่ยวเชิงเกษตรก็จะทำให้คุณภาพชีวิตของพี่น้องเกษตรกรในกลุ่มแล้วก็คิดว่าในพื้นที่ใกล้เคียงอะค่ะก็จะได้มี รายได้เพิ่มขึ้นในส่วนตรงนี้ด้วยไม่เฉพาะที่กลุ่มที่ทำสวนเกษตรนี้ก็พี่น้องทั่วไปถ้ามีคนมาเที่ยวในสวนก็คิดว่า ทั่วไปพี่น้องประชาชนในท้องถิ่นทั่วไปก็จะสามารถมีรายได้เพิ่มในจากการที่มีคนมาท่องเที่ยวมาติดตามมาชมในสวนด้วยค่ะ ได้วิตามินซีค่ะ
เต็มเต็ม
วิตามินซีเต็มๆเลยค่ะ ต้องมาลองชิม
Jauh lah, jauh muka dah, ke baru.
Nak buat tinggi sikit weh.
รสชาติไม่เหมือนกันกับอิตามา
ทราบมาว่าแบดิงเองก็มีแนวคิดที่จะเปิดเป็นโฮมสเตย์เปิดเป็นศูนย์เรียนรู้แล้วก็บวกเป็นการท่องเที่ยวด้วยตรงนี้เนี่ยมีแนวคิดยังไงครับ
อืม ครับผมแนวคิดก็คือว่าเมื่อก่อนอย่างที่บอกคือ กิจกรรมเกษตรผสมผสานที่เราทำเนี่ย
ครับ
มันไม่เพียงพอต่อราย จ่ายที่เราใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน
อืม ครับ
ก็เลยมีการคิดว่าเพิ่มกิจกรรมชันโรงมา
ครับ
อนาคตก็จะเพิ่มกิจกรรมเกี่ยวกับเป็นเกษตรท่องเที่ยว
ครับ
มีโฮมสเตย์มีลักษณะคือเกษตร
อ่า
บำบัดเพื่อสุขภาพ
ครับผม
มีโฮมสเตย์สักประมาณสองหรือสามหลังเพื่อให้ผู้มาเยือน
อืม ครับ
จากจังหวัดอื่นหรือจากภูมิภาคอื่น
ครับ
ไม่ไม่ต้อง worry เรื่องที่พัก
อืม
เราก็จะมีรายได้อีกช่องช่องทางหนึ่งสามารถเพิ่มรายได้ให้กับเรา
ครับ อืม
ในอาชีพเขาเรียกว่าอาชีพเกษตรกร
ครับผม
ครับ
พอเรามีที่พักเนี่ยนอกจากที่จะสร้างรายได้ให้กับกลุ่มสมาชิกอยู่แล้วเนี่ยก็สามารถที่จะสร้างความเชื่อมั่นให้กับนักท่องเที่ยวที่อยู่ต่างพื้นที่เนี่ยได้มาเยือนในพื้นที่บ้านเรา ว่าในพื้นที่ตรงนี้เนี่ยมีความสงบสุขอย่างไร
ใช่
และก็สามารถที่จะมาเที่ยวได้ตลอดทั้งปีเลยก็ว่าได้
อ่าฮะ อ่าฮะ
นะครับผม ณ ตอนนี้เนี่ยสมาชิกของเรามีทั้งหมดกี่คนครับ
ขั้นต้นสมาชิกตอนของเราตอนนี้มีทั้ง ข้าราชการประจำ
ครับ
มีทั้งพนักงานบริษัท
ครับ
มีทั้งอาชีพเกษตรกรที่ทำอยู่แล้ว
อืม
เรามารวมกลุ่มกันเป็นกลุ่มวิสาหกิจชุมชน
ครับ
ขั้นต้นมีสมาชิกประมาณสี่สิบห้าคนครับ
ครับ ขั้นต้น ณ ตอนนี้ก็คือสี่สิบห้าคน
ณตอนนี้ประมาณสี่สิบห้าคนใช่
เรามีการกระจายรายได้ให้กับสมาชิกกลุ่มนี้ยังไงบ้างครับ
คือการกระจายรายได้เนี่ยคืออย่างที่บอกคือ ผมเป็นคนที่รวบรวมผลผลิต
ครับ
น้ำผึ้งชันโรงของสมาชิกกลุ่ม
อืม
แล้วก็มาสร้างแบรนด์ บรรจุภัณฑ์ในขวดที่ได้มาตรฐาน
ครับ
ที่สะอาด ที่ที่ปลอดเชื้อ
ครับ
แล้วก็ออกแบรนด์ชันโรงบูโดยี่งอวางจำหน่ายตาม
อืม
แอป ต่างๆตามเพจ
ครับ
Facebook ทางไลน์
อืม
แอด
ครับ
ทาง ทาง ช่องร้านช่องประชาสัมพันธ์หลายๆช่องและก็ร้าน
ครับ
ห้างร้านหลายๆห้างร้านครับ
อืม ใครที่สนใจนะครับ สามารถจะจะติดต่อได้ทางไหนบ้างครับ
อย่างที่ทราบขั้นต้นก็คือน้ำ ผลิตภัณฑ์ของเราชื่อชันโรงบูโดยี่งอเนี่ย
ครับ
ก็สามารถติดต่อหรือ หาความรู้หรือหาข้อมูลของเราได้ที่ในเพจ Facebook ชื่อชันโรงบูโดยี่งอได้ครับ หรือติดต่อมาโดยตรงกับผมที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สาม เจ็ด สี่ เจ็ด หก หก สอง สอง ได้ครับ
มี ไลน์ แอดอย่างนี้ไหมครับ สามารถ
มีมีไลน์แอดด้วยครับ
พิมพ์ว่าอะไรครับนี้
ไลน์แอดก็ชันโรงบูโดยี่งอเหมือนกัน
อ่าพิมพ์ภาษาอังกฤษ
เป็นภาษาอังกฤษครับ
ชันโรงบูโดยี่งอนะครับ
ชันโรงชันโรงบูโด
ชันโรงบูโดอย่างเดียวครับผมก็คือเรียกได้ว่าเป็นการตลาดหลากหลายช่องทาง
ครับผม หลายๆช่องทาง
ทั้งสื่อโซเชียลเองการออกบูธงานต่างๆ
ใช่
รวมไปถึงสื่อโซเชียลที่ช่วยในการที่จะผลักดันประชาสัมพันธ์การตลาดของเราเบดิงเนี่ยฝากถึงท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านถ้าใครสนใจแล้วก็อยากจะมาที่นี่เนี่ยสามารถที่จะเดินทางมาอย่างไรแล้วก็สามารถที่จะมาเรียนรู้ที่นี่อะไรบ้างครับ
ประชาสัมพันธ์ ฟาร์มฟาร์มของผมเนี่ยเป็นศูนย์ศูนย์ของกลุ่ม
ครับ
ชื่อสวนดิน
ครับ
สำหรับ ผู้ คนที่สนใจ
ครับผม
ต้องการหาความรู้หรือจะติดต่อซื้อผลิตภัณฑ์ สามารถเข้าไปใน Google Map
ครับ
พิมพ์คำว่าสวนดินยี่งอ
อืม
ก็มาถึงที่ได้เลยครับ
อืมสวนดินยี่งอก็จะตั้งอยู่ในพื้นที่ตำบล
ยี่งอนะครับ
ยี่งออ่าบ้านหมู่บ้านบูเกตปาลัสใช่ไหมที่นี่มาหมู่บ้านบูเกตปาลัสอำเภอยี่งอจังหวัดนราธิวาส
อำเภอยี่งอ บุเกปาลัสครับใช่ครับ นราธิวาสครับ
เรียกได้ว่าเบดิงเองก็เป็นอีกหนึ่ง young smart farmer หรือเกษตรกรรุ่นใหม่นะครับที่สามารถที่จะเป็นจุดประกายเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนอื่นๆหรือเกษตรกรอื่นๆนะครับได้มาทำเกษตรแบบผสมผสานและก็สามารถที่จะสร้างงานสร้างรายได้ให้กับสมาชิกกลุ่มได้เป็นอย่างดีทีเดียวครับในวันนี้ครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับเบดิงเป็นอย่างสูงนะครับที่ให้เกียรติมาร่วมพูดคุยกับทางรายการในวันนี้ครับขอบคุณครับ
ใช่ ใช่ ครับสวัสดีครับ
เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับเรื่องราวดีๆในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ของบ้านเรานะครับซึ่งเกษตรกรในพื้นที่บ้านบุเกปาละนะครับอำเภอยะงอจังหวัดนราธิวาสแห่งนี้ก็ได้มีการรวมกลุ่มกันนะครับเพื่อที่จะสร้างเป็นกลุ่มวิสาหกิจชุมชนนะครับเพื่อที่จะเกิดการสร้างงานสร้างรายได้ให้กับคนในพื้นที่ตรงนี้อย่างเป็นกอบเป็นกำกันเลยทีเดียวครับส่วนครั้งต่อไปครับจะพาคุณผู้ชมไปพบกับเรื่องราวอะไรนั้นต้องรอติดตามชมในรายการแล้วละครับสำหรับวันนี้ผมและทีมงานต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ